สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยไปเรื่อยครับวันนี้ผมไม่ได้มาคุยกับใครแต่ผมจะมาคุยกับคนคนนี้ครับ เขาคือคุณโฟนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสักครู่นะฮะวันนี้เรานะฮะจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้นะครับ คือรายการเนี้ยมันเป็นรายการที่ผมนะฮะตั้งใจทำมาเพราะว่าเออช่วงเนี้ยมีคนคุยกันเยอะ ใครจะเอาเรื่องอะไรมาคุยมาได้ทางรายการนี้ครับผม
มาขออนุญาตคุยเรื่องขออนุญาตคุยเรื่อง ไอโฟน นิดนึงนะครับรายการนี้ถามว่าใครเป็นพิธีกรครับ
โอ้โหนะฮะพิธีกรก็แล้วแต่คนคุยครับผมและแต่ละเรื่องครับผม
แล้วขอถามหน่อยนะครับว่าเอ่อรายการ รายการห้าเนสมิธนะครับมีรายการอะไรบ้างเริ่มเริ่มต่อครับ
สักครู่นะนี่รายการนี้อันนี้เราอันนี้อันนี้เราเล่นเกมโชว์เหรอฮะเนี่ย
เอ้ยเราคุยอะไรก็ได้ไง
อ่ะ
มันไม่ได้เป็นเกมโชว์
คือผมจะ
เป็นเกม
คือเรียกง่ายๆว่าใน ผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของห้าเนสมิธครับผม คือในห้าเนสมิธเนี่ยตั้งแต่ที่ผมดูรายการมานู่นนี่นั่นเนี่ย รู้สึกว่า ทุกรายการเนี่ยคือทำมาได้ดี
อ่า
ในยุคห้าเนสมิธนะเก่าๆน่ะ คือคือนอกจากนี้มันเคยมีรายการหนึ่งด้วย
ที่
นะนะฮะที่รายการเนี่ย เคยได้แรงบันดาลใจมาจากละครตอนบ่ายช่องเจ็ด ก็คือเกมปรามุดนะฮะ อ่ะแล้วคือ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมน่ะก็ ก็ชอบนะ คือง่ายๆชอบเกือบทุกรายการครับผม นะครับ
โอเคครับ
แต่วันนี้เรื่องนี้ที่ผมจะไม่ได้มาคุยก็ไม่ใช่เรื่องนี้ครับผม แต่วันเนี้ยผมจะมาคุยเกี่ยวกับช่องผมครับผม วี ที วี ว่าตอนเนี้ยมันมีอะไรอัปเดตไปไหม
ขอถามหน่อยมีอะไรอัปเดตบ้างเล่ามาให้ฟังแบบ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราตรงๆนะฮะมีรายการใหม่ถามว่ามีรายการใหม่ไหมมีครับผม
อ้าวแล้วก็รายการอะไรครับ
อ่ะ ทีมงานก็เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะทีม ทีมงานอย่าลืมขึ้นเออผันของช่อง วี ที วี สิบสอง เอช ดี ด้วย เพราะผมจะคุยถึง นะครับผ่านรายการช่อง วี ที วี สิบสอง เอช ดี ทำมาได้ไง อ่ะไม่ใช่ดิคือผมจะคุยเกี่ยวกับเรื่องราวช่อง วี ที วี ณตอนนี้นะครับผม เฮ้ย อ่ะสักครู่ เฮ้ย ทำไม อาทีมงานขึ้นเลยฮะ อ่ะนี่นะครับเป็นผ่านรายการช่อง วี ที วี สิบสอง เอช ดี ครับผม นะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆเลยคือ นะครับผมก็ตีห้านะครับเป็นข่าวรายการข่าวนะครับ ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับผม ให้มาดูรายการใหม่ๆก่อนมันมีผันปรับรายการใหม่เยอะเลย ช่วงเวลาเช้าๆอ่ะฮะ ให้ดูเลยนะฮะ อ่ะผมขอบอกถึงการ์ตูนนะคือการ์ตูนอันเนี้ยมันเป็นการ์ตูนที่เรานะฮะส่งเสริมในการที่เรานะฮะ จะ มาสร้างเพื่อ เขาเรียกว่าสร้างเพื่อความสนุกตอนเช้านะฮะ เป็นการส่งเสริมสร้างเพื่อความสนุกตอนเช้าเช้าเช้ามืดเลยนะ นะฮะ ก็ ประมาณนี้ผลิตโดยเอ่อบริษัท วีมีเดียมเดิมนะเรายังไม่ได้มีบริษัทเอ่อการ์ตูนนะฮะ ส่วนสำหรับ ท่านผู้ชมก็ นะคะผม ให้ดูไปเรื่อยๆเลย อ่ะผมขอบอกถึง V Gaming ก่อน เอิ่มทุกคนในนี้สามารถคุยได้นะฮะไม่ได้ห้าม อ้าวทำไมเงียบจังฮะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เลยดูเลยดูเลย
อ่ะนะฮะมันมีรายการใหม่อยู่ซ่อนไว้อยู่ ไอ้ไอ้แถบวันจันทร์เนี่ย
เอออะไร
รายการนี้ ความปริศนาความเนินคือรายการอะไร
ห้องปิด เอาแล้ว
ซึ่งผู้ผลิตคือใครก็ต้อง ถามเขาเองคือนวพล
รู้ ผมเองครับผมเอง
ครับผม
นี่แหละครับผมผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากรายการหนึ่ง ที่ไม่ใช่เกมโชว์นะ วาไรตี้ที่ทอล์ก
อ๋อ
ที่ที่ที่มีพิธีกรสองคนนะครับ เขาจะเขาจะมีแขกรับเชิญหนึ่งถึงสองหนึ่งสองสามคนเนี่ยแหละครับ ไป ไปไปเขาเรียกว่าให้ให้ เขาให้ผู้ให้คนที่มาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยต้องข้อสงสัยว่า เออว่าไปห้องไหนดีแล้วเราสงสัยเรื่องอะไรบ้างเราไปห้องไหน และเดี๋ยวจะมีการเลือกห้องด้วยนะครับเป็นการเลือกห้องเนี่ยแหละจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ห้องหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องไปถาม เอ่อเรื่องเรื่องที่คุณสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ความวุ่นวายก็มี
อ๋อ
ครับ ก็รายการที่ว่าก็คือ
อ๋อ
เป็นของค่ายเพลงที่ไม่ไม่ใช่แกรมมี่นะฮะแต่เป็นคู่แข่งของแกรมมี่เนี่ยแหละ
อ๋อนะครับผม เรียกง่ายๆคือบริษัทท่านใด
อ่าฟังดีก็รายการนี้เป็นของเอ่อ อาร์ เอ็กซ์ ครับผมรายการนี้ชื่อว่าห้องหัวหินนี่แล้วอันนี้เป็นรายการ
โอ้ นะฮะ
นี้เลย <coughs> นะครับผม แล้วก็มีแล้วมีหลายห้องครับ อ่าแต่รายการของเราเราก็นำมานี่เขาเรียกว่าแฟนเมคใหม่แล้วปรับแบบปรับให้มันในนี้ครับปรับให้มันเป็นเกมครับ
อ๋อนะครับผมก็เจอกันง่ายๆนะฮะทุกวันจันทร์นะคะสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง ก็น่าจะประเดิมวันจันทร์นะฮะ อ่ะ
เราอ่าถามว่ามีห้องอะไรบ้าง บอกเลยว่าอาจจะมีหลายห้องนะครับไม่ว่าจะเป็น จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ห้องอะไรเดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อน
อ่ะครับอ่ะบุขอเล่าถึงรายการอื่นแป๊บนึง อ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูปริศนาคว้าเงินเนี่ย ก็มีหลายๆห้องนะอืม
อ๋อนะครับมีหลายๆห้อง
มีมีครับ
คือเรียกง่ายๆเลย
ว่าไง
มีทั้งหมดกี่อันนะมีทั้งหมดกี่ห้อง
สี่สี่สี่ห้าห้องเลยครับผมเดี๋ยว
อ๋อ นะครับผม ค่ะ นะครับผมขอเล่าถึงเบื้องหลังรายการแป๊บนึงเบื้องหลังรายการตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคย อ่ะแล้วคนว่าไงอ่ะ
ซึ่งเจ้าของซึ่งผู้ร่วมรายการต้องนำสิ่งสงสัย ซึ่งในเกมครับ ซึ่งนะครับรายการนะครับ มีเจ้าของห้อง ห้องนะครับผม ห้องเล่นเกมห้องกล่องลับห้องสตูบีทีวีห้องเกมคิดเห็นห้องพันล้าน
เอ้ยสักครู่นะมีเกมกล่อมลับด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะก็รอดูกันเอาเองก็ไม่รู้นะฮะว่าผมจะลงในรูปแบบ เออรอรับชมตามเวลาหรือว่าผมจะลงรูปแบบย้อนหลังก็รอเอาเองนะครับ มาที่เบื้องหลังรายการคือเบื้องหลังรายการตอนเนี้ยผมอยากจะคุยก็
อ่าขออนุญาตเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับผมอ่านะฮะ
มาได้
ก็คือเบื้องหลังรายการอ่ะเรียกง่ายๆเลยคือรายการเนี่ยเรานะครับจะรวบรวมตั้งแต่คือรวบรวมรายการทั้งหมดในทีวีสมมุติทั้งหมดครับผม ไม่ว่าจะเป็น บี ที วี วี ที วี มินทีวี แม้แต่เออของนวพลก็เช่นกันนะฮะ
อ่ารายการอะไรโอ้นะครับผม
ซึ่งมีกันอยู่เจ็ดวันเลยฮะ ก็ปรากก็นะคะวันก็ อันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ดูมาแล้วนะคะ เมื่อตอนเย็นๆนะฮะสำหรับไอการเบื้องหลังของเออ บี ที วี การกลับมาของเรานะครับ อันนี้หมายถึงอันนี้ถ้าอันนี้หมายถึงตอนที่เวลาตอนที่เราลงนะฮะอ่ะส่วนสำหรับวันเสาร์อาทิตย์เริ่มไปด้วย สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับผม
เดี๋ยวขอแก้นิดนึงเอ้ากลับมากลับมาที่เอ่อปริศนาห้องกันก่อน
นะครับ ครับ
กติกาก็คือรูปแบบก็คือให้ผู้ร่วมรายการตั้งข้อสงสัยที่เกิดขึ้นแล้วเดาว่าไปห้องอะไรในหนึ่งสามห้อง แล้วเปิดแผ่นป้ายครับ แผ่นป้ายเราจะใช้สปอนแต่ใช้นี่เราจะใช้สปอนเซอร์นะครับผม เจอห้องไหนได้เข้าห้องนั้นเดาถูกหนึ่งห้องรับหนึ่งรับเงินหนึ่งพันบาทสองห้องรับห้าหมื่นเดาครบทั้งสามห้องรับหนึ่งแสนนะครับผม พอเข้าพอเข้าไปห้องนั้นปุ๊บเจ้าของห้องรู้ครับค่ารู้เนี่ยเงินเงินค่ารู้ไปห้าพันถ้าเจ้าของถ้าเจ้าของห้องไม่รู้ครับจะทำตัวแบบฮาฮาแบบบ้าจี้ทำเป็นไม่รู้เลยนะครับผมก็ไปสิเอา
ประมาณนี้ครับ
เอามาจากเอามาจากรายการชื่อว่า Mushroom ห้องของเหตุของไอซ์นะครับผมที่เคยออกอากาศทางช่องห้า
อ๋อนะครับ ก็ขอให้นะฮะอย่าเหมือนมากก็พอนะฮะ
ไม่เหมือนหรอก <coughs> ลองเรา
อ้าว แล้ว
<coughs> เขาของเขาของเขามีหกห้อง ของต้นฉบับมีหกห้องแต่เรามีห้าห้อง
นะครับผมนะครับหรือเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาที่เบื้องหลังรายการก่อน คือเบื้องหลังรายการเนี่ย ผมตั้งคือตอนปีที่แล้วเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยฮะ ผมตั้งไว้สามสิบนาที แต่เนื่องจากว่า